สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับศูนย์รถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่สำนักงานใหญ่ครับของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยศรีไทย 68ครับแยก1ครับมินบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือ2ครับที่ใหญ่ที่สุดของตัวย่านมินบุรีครับวันนี้ด้านหน้าครับผมพามารีวิวครับรถครอบครัวนะครับ PPV ครับ7ที่นั่งนะครับถือว่าเป็นแบรนด์ครับยอดนิยมนะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 14,200 บาทครับกับ Toyota ครับ Fortuner นะครับ 2.4V ครับทูเวขับ2ครับกับรถปี 2018 คันนี้ครับได้เป็นงานสีดำครับรถคันนี้ครับเป็นรถมือเดียวสภาพเดิมสวยครับรถโดยงานประจำการนะครับคันนี้นะครับสภาพเดิมนะครับ ราคาใหม่ครับป้ายแดงครับคันนี้ที่1,400,000ครับ10,000ครับ9,000 บาทนะครับถือว่าอายุรถหายไปครับ7 ปีนะครับถือว่าหายไปถึงเกือบ600,000 บาทนะครับเลือกที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับของตัวรุ่น Fortuner นะครับไฟด้านหน้าครับเขาจะได้เป็นงานไฟครับของตัวโปรเจคเตอร์นะครับของตัวหลอดแก้ว LED ของตัว bi-beam นะครับมี daytime นะครับที่เป็นงาน LED ครับหลอดเรียง5หลอดนะครับ ในส่วนตรงงานครับสภาพโคมครับสวยใสเดิมนะครับไม่มีรอยครับขุ่นหรือรอยแตกร้าวนะครับกระจกด้านหน้าครับตัดด้วยงานโครเมียมนะครับ3ชั้นนะครับพร้อมโลโก้ของตัว Toyota ตัวใหญ่ที่เป็นงานโครเมียมแล้วไฟฝั่งขวาครับสภาพเดิมใสๆเลยนะครับคันนี้ครับรถในงานคันนี้ครับสภาพเดิมนะครับมือเดียวนะครับถือว่าครับได้ในราคาครับที่คุ้มค่านะครับและน่าใช้งานมากขึ้นไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับเลขทะเบียนครับ7กไก่ต่อเต่า15นะครับ17ครับของกรุงเทพมหานครครับได้เลขทะเบียนสวยๆคันนี้ไปเลยนะครับเครื่องยนต์ที่มานะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2.4 ลิตรนะครับคันนี้รหัสเครื่อง 2GD FTV นะครับ150 แรงม้าครับที่ให้มานะครับพร้อมกับแรงบิดสูงสุดถึง 400 นิวตันเมตรครับสภาพครับคันนี้ครับด้านหน้าครับสภาพสวยเดิมนะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยยิ้มนะครับสามเหลี่ยมเครื่องของตัวงานฝากระโปรงทั้งสองฝั่งครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับไล่มานะครับให้ดูงานผิวพรรณนะครับด้านข้างครับสภาพเดิมครับคันนี้นะครับตัดด้วยงานครับคิ้วโป่งครับซุ้มล้อที่เป็นงานพลาสติกสีดำแล้วล้อแม็ก18 นิ้วที่ให้มาพร้อมลงตัวเบรกที่ทั้ง4ล้อนะครับยางปัจจุบันครับที่ใส่มานะครับจะได้เป็นยางของตัวกุดเยียนะครับเป็นปี2000นะครับ24แล้วนะครับยางปีใหม่นะครับคันนี้เป็นยางปี24แล้วยังสามารถใช้งานยาวนะครับสียางครับ265ครับหน้ากว้างครับความหนา60เป็นยาง R18 นะครับคันนี้สภาพหน้ายางเดิมๆครับของตัวกุดเยียครับยังสามารถใช้งานได้นะครับไม่มีรอยแตกร้าวนะครับความเลื่อนของตัวลูกยางนะครับยังหนาๆอยู่นะครับคันนี้นะครับสภาพโช้คครับด้านในนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับสภาพเดิมนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับหรือการถอดของตรงงานโช้คด้านหน้านะครับไม่มีการดัดแปลงของตรงงานช่วงล่างคันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับใช้ด้านข้างครับสภาพเดิมนะครับต่อมานะครับไล่มากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับด้านบนจะเป็นงานสีเดียวตัวรถครับด้านล่างจะเป็นงานพลาสติกสีดำนะครับมีงานไฟเดตัวนะครับให้เรียบร้อยนะครับกระจกด้านหน้านะครับแท้เดิมภาษีพรบอยู่ในการดูแลต่อให้นะครับ ในส่วนตรงงานครับกุญแจนะครับคันนี้เป็นระบบของตัวนะครับ Smart Entry นะครับกุญแจ keyless ครับเรียบร้อยนะครับมีปุ่มของตัวนะครับการเปิดปิดของตัวครับแผงประตูด้านหน้าที่เป็นงานอัตโนมัตินะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้าที่เป็น acoustic glass ซับเสียง 2 ชั้นให้เรียบร้อยนะครับการดีไซน์ของเจ้า Fortuner นะครับคันนี้ครับเขาจะออกแบบให้ดูงานครับพรีเมียมมากขึ้นครับตัดดิ้งงานนะครับขอบกระจกด้านล่างที่เป็นงานโครเมียมนะครับด้านบนนะครับงาน rack หลังคามีให้นะครับคันนี้ครับถือว่าสภาพเดิมสวยเลยนะครับไม่มีริ้วรอยของรอยบุบหรือรอยยิ้มของตรงงานผิวพรรณด้านข้างนะครับต่อมาผมไล่ให้ดูงานในภายในนะครับ จะได้เป็นงานครับเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับสภาพเบาะเดิมสวยเลยนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยย่นของการใช้งานนะครับคันนี้นะครับดูจากด้านข้างของตรงงานเบาะนะครับคันนี้รู้เลยครับว่าคันนี้เป็นรถติดงานนะครับที่ใช้งานครับนั่งแทบคนเดียวครับของตัวฝั่งบุคคลขับเท่านั้นนะครับเบาะปรับคู่หน้าเป็นไฟฟ้าครับให้ครับเรียบร้อยแล้วนะครับภายในครับสภาพสวยเดิมนะครับไม่มีรอยครับถลอกนะครับไม่ว่าจะเป็นของตัวพวงมาลัยไม่มีลอกนะครับคันนี้ระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยนะครับคันนี้มีมาให้รอบคันแล้วนะครับ ต่อมานะครับในส่วนตรงงานนะครับ พวงมาลัยนะครับเขามีระบบของตัว paddle shift ให้แล้วนะครับคันนี้หน้าจอสกรีนนะครับมีแผนที่นำทางนะครับพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น6 speed นะครับด้ามจับบุคคลขึ้นนะครับต้องสองฝั่งมีให้ครับระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยนะครับคันนี้ถุงลมนิรภัยครับมีมาให้ 8 จุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการครับให้ดูโครงสร้างหลักๆของการดูปัจจัยหลักของตัวรถมือสองครับปัจจัยหลักของการดูรถโครงสร้างของตัวมือสองครับผมทำการแกะให้ดูแบบละเอียดนะครับเหมือนลูกค้ารับชมเองครับที่ทางบริษัทนะครับปัจจัยหลักของการดูโครงสร้างของตัวรถมือสองครับผมไล่ให้ดูนะครับ1นะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับให้ดูรอยสปาเป็นอาร์คนะครับไม่มีรอยนะครับของการตัดต่อหรือเคาะงานของตัวโครงสร้างนะครับสภาพผิวพรรณนะครับด้านข้างนะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับไม่มีรอยของการนะครับเคาะงานนะครับหรือคราบสนิมของตัวงานนะครับด้านข้างนะครับ หัวน็อตครับไม่มีการแกะครับหรือการขยับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับต่อมาผมไล่ดูงานเสา A นะครับฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตครับด้านในซอกนะครับไม่มีรอยของการแกะของงานถอดของตัวงานชุดประแจนะครับแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายหัวน็อตสภาพเดิมนะครับวัสดุที่ให้มานะครับแผงประตูนะครับพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดด้วยงานครับเบาะหนังที่เป็นงานสีน้ำตาลแล้วนะครับระบบ central lock มีให้ด้ามจับงานนะครับโครเมียมครับเปิดประตูนะครับและกระจกขึ้นลงครับจะเป็นไฟฟ้าอัตโนมัติทั้ง4บานเรียบร้อยนะครับงาน tweeter ด้านหน้ามีให้นะครับต่อมาไล่มาให้ดูนะครับงานตะเข็บด้านข้างครับของตรงงานแผงประตูครับลูกยางสภาพเดิมสวยนะครับไม่มีรอยของการเคาะงานหรือรอยบุบของตรงงานครับแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับไล่ให้ดูผิวพรรณของตัวแผงประตูด้านหลังครับกระจกแท้เดิมจากศูนย์โตโยต้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการเช็คให้แบบละเอียดด้ามจับงานโครเมียมมีให้แล้วนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นงานครับเบาะครับหนังครับสีน้ำตาลนะครับคันนี้สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยย่นนะครับหรือรอยแตกนะครับของตรงงานใช้งานของตรงงานด้านหลังนะครับถือว่าคันนี้ใช้งานน้อยมากๆนะครับ ในส่วนตรงงานครับด้านหลังนะครับเบาะปรับพับอิสระนะครับ60 40นะครับที่พักแขนนะครับมีมาให้นะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับตรงกลางมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ2ช่องนะครับแล้วก็จะมีพอร์ตของตัว Power ครับ12 โวลต์ 120 วัตต์ไว้ใช้งานด้านล่างก็จะมีไฟของตัว AC นะครับ220 โวลต์นะครับ100 วัตต์ของนะครับไว้ใช้งานของเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับสภาพผิวพรรณนะครับของตัวงานเบาะด้านหน้าครับสวยเดิมนะครับที่แขวนของรับน้ำหนักได้4กิโลกรัมนะครับทั้งสองฝั่งมีให้นะครับเผื่อต้องการครับแขวนของเพิ่มเติมนะครับของตัวงานเบาะด้านหน้าครับทำการแขวนของได้นะครับ งาน headroom นะครับเป็นงานครับที่เป็นงานนะครับสีนะครับสีเบจนะครับแล้วก็งานของตัวนะครับ คอนโซลแอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าตรงกลางแถว2และก็ตรงแอร์แถว3นะครับมีนะครับช่องแอร์นะครับให้เรียบร้อยนะครับเรื่องของตัวความเย็นนะครับคันนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่า Toyota ครับได้ในส่วนของตัวนะครับระบบของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับชั้นนำอันดับหนึ่งนะครับของตัวเดนโซในการใช้งานครับกระจายความเย็นครับให้ทั่วถึงนะครับโครงสร้างนะครับด้านหลังนะครับให้ดูรอยซอฟต์เป็น arc นะครับไม่มีรอยนะครับของการตัดต่อเคาะงานโครงสร้างนะครับงานเสาซี่นะครับด้านข้างนะครับสภาพเดิมนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอนะครับ แผงประตูนะครับด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ สภาพผิวพรรณนะครับ แผงประตูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ หรือรอยคดงอของตัวงานครับแผงประตูหรือ body ด้านข้างของตัวงานแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ ลูกยางขอบประตูสวยเดิมนะครับ ด้านหลังนะครับของตัวงานแม็กนะครับ สภาพแม็กเดิมสวยเลยนะครับ ระบบเบรกที่ทั้ง 4 ล้อนะครับคันนี้นะครับได้ในส่วนของตัวครับการขับขี่ครับที่นุ่มนวลนะครับมากขึ้น และอัตราการเร่งรอบของตัวเครื่องยนต์คันนี้ตอบโจทย์ของการใช้งานแน่นอนนะครับล้อแคสซีโครงสร้างครับด้านในนะครับ ไม่มีคราบสนิมนะครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับซุ้มล้อนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับพลาสติกรอยแตกหักนะครับ ด้านท้ายนะครับเขาจะออกแบบดีไซน์ด้วยงานคิ้วนะครับโครเมียมนะครับที่เป็นงานกระจกด้านข้างครับตัดรอบยาวมาถึงด้านหลังนะครับ การดีไซน์ของเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับออกแบบให้ดูพรีเมียมและดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ไฟท้ายครับจะได้เป็นงานไฟของตัว LED ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ งานด้านท้ายของตัวฝาท้ายเป็นงานโครเมียมนะครับถลักด้วยงานครับต่อของตัว Fortuner ให้เรียบร้อยนะครับ สภาพของตัวงานแถวคันด้านหลังครับสภาพเดิมครับสวยเดิมนะครับกระจกด้านหลังแท้เดิมจากศูนย์โตโยต้านะครับเป็น acoustic glass ซับเสียงของชั้นให้เรียบร้อยสปอยเลอร์ด้านบนไฟเบรกดวงที่3มีให้ด้านบนนะครับมีสัญญาณ shark fin ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟทับทิมครับของตัวงานไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วสภาพเดิมนะครับต่อมาผมไล่ดูงานช่วงล่างนะครับล้ออะไหล่นะครับอยู่ครบเลยนะครับสภาพโช้คเดิมนะครับแหนบเดิมนะครับช่วงล่างไม่มีคราบสนิมนะครับคันนี้นะครับ หรือการนะครับ ดัดแปลงของตรงงานช่วงล่างนะครับ ด้านท้ายของตรงงานครับ Fortuner คันนี้นะครับกล้องมองหลังมีให้ฝาท้ายนะครับ จะเป็นงานครับไฟ ที่เป็นงานไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตครับทำการให้ดูนะครับ งานฝาท้ายของตัวไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการ อันนี้อาจจะมีการครับล็อกระบบของตัวนะครับ ด้านหน้าของตัวฝาท้ายนะครับ ไฟฟ้านะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมทำการนะครับไล่ให้ดูนะครับในส่วนตรงงานครับด้านหลังนะครับ ในส่วนตรงงานผิวพรรณนะครับ ด้านข้างนะครับ ของตัวนะครับคันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของตัวนะครับ การเปิดล็อกของตัวไฟฟ้าอย่างทำการนะครับแก้งานของตัวระบบนะครับ การวิธีการของการเปิดด้านท้ายนะครับ ของตัวไฟฟ้านะครับ จะมีด้วยกัน 3 วิธีครับไม่ว่าจะเปิดผ่านทางนะครับกุญแจนะครับ keyless นะครับ เปิดได้นะครับ ระบบของการเปิดด้วยงานครับสัมผัสของตัวด้านท้าย หรือสามารถทำการนะครับปรับของตัวนะครับ เป็นงานครับของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ มีให้กัน3วิธีนะครับ ต่อมาขออนุญาตข้ามนะครับ เดี๋ยวผมทำการแก้ไขในส่วนตรงงานฝาท้ายให้นะครับตอนนี้ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ อาจจะมีระบบของตัวไฟฟ้านะครับเล็กน้อยนะครับที่นะครับสั่งการของตัวระบบของตัวฝาท้าย เดี๋ยวผมทำการแก้ไขให้นะครับผิวพรรณด้านข้างสภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับ สภาพแม็กนะครับเดิมนะครับยางกู๊ดเยียร์ปี24นะครับใช้งานได้ยาวๆทั้ง4เส้นผมเช็คละเอียดแล้วล้อเคซีโครงสร้างครับได้ตัวถังนะครับยังอยู่สภาพเดิมนะครับ ต่อมานะครับผมไล่ให้ดูงานแผงประตูนะครับ ด้านหน้านะครับ สภาพแผงประตูนะครับ สภาพแผงประตูนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ฝั่งขวานะครับ ผิวพรรณสภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยเคาะงานนะครับ งานเสาซีด้านข้างนะครับ ให้ดูนะครับรอยซอฟต์เป็นอาร์คด้านข้างสภาพเดิม นะครับ โครงสร้างครับด้านบนนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ไม่มีเคาะนะครับ ไม่มีคราบสนิมนะครับ งานแผงประตูนะครับ สวยเดิมนะครับ เบาะนะครับปรับพับได้นะครับ60 40นะครับ อิสระขึ้นมานะครับคันนี้นะครับ สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบาย ด้านหลังสภาพเบาะแถว3นะครับ สวยเดิมนะครับ สามารถทำการปรับพับได้อิสระ 50 50 นะครับ ต่อมานะครับ ด้านหลังนะครับของตรงงานครับแถว2นะครับ จะได้เป็นงานครับแอร์ที่เป็นงานแอร์ออโต้แล้วนะครับ ก็จะมีไฟของตัว LED นะครับ ด้านตรงกลางของตัวแถว 2 ให้นะครับ ไล่เรียงมานะครับ แผงประตูด้านหน้านะครับ สภาพเดิมนะครับ ระบบของตัว smart key ครับของทางครับ ระบบแผงประตูด้านหน้าครับมีให้ครับ ระบบของตัว smart key ครับ กรณีที่เราครับทำการนะครับเก็บกุญแจไว้ที่ตัวนะครับคันนี้สามารถทำการปิดหรือเปิดนะครับให้โดยอัตโนมัติได้นะครับคันนี้ครับป้องกันการสูญหายของตัวงานกุญแจนะครับในการลืมนะครับ ระบบของตัวนะครับ ผิวพรรณด้านข้างสภาพเดิมนะครับแม็กด้านหน้าไม่มีรอยฟุตบาทเลยนะครับโช้คแห้งเดิมนะครับไม่มีคราบสนิม mark สีแต้มสีนะครับซุ้มล้อนะครับสภาพสวยเดิมนะครับ ในส่วนตรงงานครับภายในครับผมไล่แผงประตูนะครับด้านข้างนะครับ กระจกนะครับปรับพับไฟฟ้าปรับเป็นกระจกได้ central lock มีให้นะครับ กระจกทั้งหมดเป็นไฟฟ้าอัตโนมัติทั้ง 4 บานแล้วนะครับ งาน tweeter นะครับ ด้านหน้านะหูช้างของตัวแผงประตูนะครับมีให้นะครับ โครงสร้างด้านข้างทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ ในส่วนของงานด้ามจับนะครับคอนเทนเนอร์เขาออกแบบมานะครับ ให้ขึ้นลงสะดวกสบายครับด้ามจับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ โครงสร้างของเสา A นะครับ หัวน็อตไม่มีการแกะและก็ขยับนะครับเสา B นะครับด้านข้างฝั่งขวา หัวน็อตสภาพเดิมนะครับสติ๊กเกอร์นะครับการเติมยางครับอยู่ครบนะครับคันนี้นะครับมีลมยางของตัวไนโตรเจนให้เรียบร้อยแล้วปรับครับจะเป็นงานปรับไฟฟ้าครับไปทิศทางครับสภาพเบาะเดิมๆสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการให้ดูนะครับฟังก์ชันของการทำงานนะครับใช้งานของตัวเจ้าตัว Fortuner นะครับคันนี้ครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับสภาพสวยเดิมนะครับระบบ Airbag มีให้ด้านบนตัดด้วยงานลายไม้ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับปุ่ม Engine จะอยู่ด้านขวามือนะครับขออนุญาตสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์ นะครับสภาพเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับผมขออนุญาตเปิดประตูให้ฟังเสียงของตัวระบบเครื่องยนต์นะครับ ไล่มาด้านข้างก่อนนะครับ ที่ใส่แว่นตาที่วางขวดน้ำโทษทีนะครับที่วางขวดน้ำทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายนะครับมีให้สองฝั่งแล้วนะครับระบบการเปิดปิดการทำงานของตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับและก็ปุ่มของการเปิดฝาท้ายไฟฟ้าที่ผมบอกครับเบื้องต้นว่ามี3วิธีครับคอนโซลด้านหน้าสามารถทำการเปิดได้นะครับให้ดูคันเร่งนะครับคันเบรกนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีคราบสนิม นะครับหรือรอยซึมรั่วนะครับของตัวนะครับระบบหล่อลื่นของตัวด้านล่างนะครับ ในส่วนของนะครับหน้าจอนะครับหน้าปัดเลขไมล์นะครับออกแบบดีไซน์ได้ดูนะครับสปอร์ตมากขึ้นและพรีเมียมมากขึ้นเลขไมล์ 155,000 โลนะครับรถปี 18นะครับถ้าเฉลี่ยต่อปี 7 ปีครับใช้งานอยู่ประมาณนะครับ 20,000 ครับกิโลนะครับต้นๆต่อปีเท่านั้นครับถือว่าไม่ได้เยอะมากเกินไปครับกับรถครอบครัวใช้งานคันนี้นะครับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับระบบไฟหน้าครับออโต้ไฟตัดหมอกมีให้นะครับแล้วก็นะครับในส่วนของ พวงมาลัยนะครับสามารถทำการปรับระดับได้ขึ้นลงนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับได้4ระดับนะครับ วัสดุของตัวงานพวงมาลัยสวยเดิมเลยนะครับ ระบบ Paddle Shift การเล่นเกียร์มือนะครับมีให้นะครับพวงมาลัย multifunction ฝั่งขวาระบบของตัว check onboard หน้าจอฝั่งซ้ายนะครับ control ระบบของตัว Entertainment ครับเครื่องเสียงนะครับสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายได้ครับคันนี้นะครับคอนโซลนะครับด้านหน้าวัสดุนะครับเป็นงานพลาสติกนะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับตัดลงมานะครับด้านข้างนะครับจะตัดด้วยงานครับที่เป็นงานหนังครับหุ้มสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จอ touch screen เดิมเครื่องเล่น CD DVD ฟัง FM AM ระบบแผนที่นำทางนะครับคันนี้มีให้นะครับผมทำการถอดเมม SD ออกไปนะคันนี้ต้องใส่เมมก่อนนะครับจะมีระบบของตัวแผนที่นำทาง ซึ่งราคาของตัวเมมนะครับสูงนะครับคันนี้นะครับเราตกอยู่ประมาณ 3-4,000 บาท ผมทำการถอด SD เมมออกไปก่อนนะครับระบบแอร์ครับเป็นงานออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับคันนี้ครับ NL ออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ Power มีให้ 1 พอร์ต USB AUX นะครับที่วางขวดน้ำนะครับแก้วน้ำคอนโซลด้านหน้าพร้อมกับงานฝาปิดนะครับมีให้ระบบเกียร์นะครับ หัวเกียร์นะครับสภาพเดิมไม่มีลอกนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็นครับ Sequential 6 speed นะครับมาสามารถเล่นเกียร์ระบบของตัวนะครับเกียร์นะครับที่เป็นสปอร์ตนะครับหรือเกียร์ manual ได้ครับปุ่ม shift lock มีให้นะครับระบบ Eco Mode ประหยัดพลังงานของตัวเครื่องยนต์นะครับหรือต้องการเร่งเครื่องยนต์ของตัว Power Mode มีให้ครับ Traction Control การเลื่อนถลายนะครับคันนี้นะครับมีระบบให้เรียบร้อยแล้วเบรกมือนะครับยังเป็นงาน manual อยู่นะครับคันนี้นะครับแล้วก็วัสดุนะครับที่พักแขนตรงกลางนะครับงานหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับด้านในยูบล็อกกว้างๆนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีงานครับ U-box ให้นะครับแต่วัสดุของตัวฝาครอบนะครับจะเป็นงานวัสดุที่เป็นงานหนังสีน้ำตาลนะครับระบบ cool box ด้านในนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกจชาร์จครับมีให้คู่มือรู้สึกว่าจะมีให้เรียบร้อยนะครับการใช้งานนะครับ งานกระจกมองหลังครับตัดแสง manual ใช้งานง่ายๆนะครับที่ใส่แว่นตาไฟนะครับ LED คอนโซลด้านหน้าทั้ง2จุดนะครับแล้วก็แผงบังแดดนะครับจะมีงานครับกระจกกับไฟออโต้นะครับให้เรียบร้อยทั้ง2ฝั่งแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งนะครับถือว่าเป็นแบรนด์ครับยอดนิยมนะครับอึดถึกทนนะครับคันนี้นะครับพร้อมขับนุ่มๆนั่งสบายครับและได้ความครับแรงนะครับในการขับขี่นะครับคันนี้ตอบโจทย์ของการใช้งานนะครับรถในงานประจำการครับมือเดียวนะครับสภาพเดิมสวยข้อดีของรถในงานครับมีการเข้าศูนย์มาแทนนะครับทุกระยะนะครับคันนี้ครับเลขไมล์เพียงแค่ 150,000 โลนะครับแต่เขามีการเข้า service นะครับทุกระยะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือเรามองหารถครอบครัวนะครับไว้ใช้งานคันนี้กลับมาพร้อมราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 14,200 บาทครับกับราคาเพียงแค่ 850,000 ครับ 9,000 นะครับ สามารถโทรหาผมได้นะครับเซอร์เมงครับที่เบอร์0 4 1 4 6 6 0 2 3ครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับของเราไปครับเป็นเกรด dealer ใหญ่ครับที่สุดครับเฉพาะเกรด dealer ใหญ่เท่านั้นครับที่ได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษตรงนี้นะครับลูกค้าที่มีเครดิตรับไปเลยดอกเบี้ยครับปีตอนนี้4ปี 2.39 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุด 7 ปีนะครับ84 งวดครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาแล้วก็มีบริการของการจัดส่งรถไฟให้ที่อยู่ของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับเซอร์เมงที่เบอร์ 0 4 1 4 6 6 0 2 3 นะครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขกระทางไฟแนนซ์ครับทางผมก่อนได้เลยครับเดี๋ยวผมพาครับมาชมและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้าครับคันนี้ครับมาพร้อมเครื่องยนต์ครับดีเซลครับขนาด 2.4 ลิตรนะครับรหัสเครื่องครับ 2GD FTB 4สูบ 16 วาล์ว150 แรงม้าที่ให้มานะครับพร้อมแรงบิดครับสูงสุดถึง 400 นิวตันเมตรครับสภาพเครื่องยนต์ครับคันนี้ครับคือสภาพครับแรกเข้านะครับคันนี้ให้ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องนิ่งๆปกติเลยฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับคันนี้นะครับ หัวน็อตครับตามรอยเครื่องยนต์นะครับไม่มีรอยของการแกะหรือการถอดของตรงงานเครื่องยนต์การดัดแปลงของตรงงานเครื่องยนต์นะครับไม่มีรอยซึมรั่วของต้นน้ำมันเครื่องนะครับให้ดูงานฝั่งขวานะครับ mark สีแต้มสีตามรอยข้อต่อนะครับสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะครับระดับของการดูครับโครงสร้างของตัวรถด้านหน้านะครับมีด้วยกัน3จุดนะครับด้านซ้ายนะครับด้านขวานะครับด้านหน้าของตัวคานของตัวรถยนต์นะครับ ผมไล่ดูงานครับด้านซ้ายก่อนนะครับงานหัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีนะครับริ้วรอยนะครับของการแกะและการขยับของตรงงานหัวน็อตดูจากงานแก้มหลังซ้ายนะครับไม่มีร่องของการเคาะงานนะครับหรือคราบสนิมนะครับสติ๊กเกอร์ครับมก nameplate เดินโตโยต้านะครับคันนี้นะครับคานด้านซ้ายมือสภาพสวยเดิมเลยนะครับไม่มีการตัดต่อหรือเคาะงานเรารับประกันโครงสร้างนะครับถ้าลูกค้ารับรถไปไปเช็คที่ศูนย์มาว่ามีการครับพลิกคว่ำจมน้ำครับหรือชนหนักนะครับทางเราครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับต่อมาไล่ดูนะครับคานด้านหน้าสภาพสวยเดิมนะครับแก้มงานฝั่งขวานะครับรูเจาะกลมเดิมๆนะครับงานฝากระโปรงฝั่งขวาไม่มีรอยของการแกะหรือการขยับของตรงงานชุดประแจนะครับ ผมบอกเลยถ้ามีแกะมีแกะนะครับคันนี้สภาพเดิมนะครับไม่มีรอยของการแกะหรือการขยับของตัวงานหัวน็อตสครับเพจสลักของทางโตโยต้านะครับต้องอยู่เดิมนะครับระบบช่วยเบรก ABS ครับโทษทีนะครับ สภาพเดิมไม่มีคราบสนิมนะครับงานฝากระโปรงนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ไม่มีรอยของการตัดต่อหรือเคาะงานรอยบิดเบี้ยวของตัวงานโครงสร้างงานฝากระโปรงสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบสมบัติเป็นอาร์คนะครับเรียงตัวสภาพเดิมนะครับเดี๋ยวกสมนะครับทำการขัดริ้วรอยงานครับด้านนอกด้านในเก็บรายละเอียดของตัวงานนะครับดีเฟิร์ภายในนะครับเช็คตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับคันนี้ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาครับรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งครับ PPV ครับคันนี้ครับถือว่าเป็นแบรนด์ครับยอดนิยมนะครับขับนุ่มนะครับนั่งสบายได้อัตราเร่งรอบที่ดีนะครับกับ Toyota ครับ Fortuner 2.4V ครับทัวร์ครับขับ 2 ครับรถปี 2018 คันนี้ครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 14,200 บาทกับราคาเพียงแค่ 850,000 นะครับ 9,000 สามารถโทรหาผมได้นะครับเซเมงครับที่เบอร์ 041466023 นะครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามนะครับไลน์ของตัวรถครับหรือเงื่อนไขการทางไฟแนนซ์ครับกับทางผมก่อนได้เลยนะครับก็จากกันนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกับทางครับช่องส่วนรถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับเพื่อจะไปพาอัปเดตโชว์สวยๆคันถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ